แหลมจรวดแบบนี้ใช้ C ค่าเท่าไหร่ โดยที่ไม่ต้องใช้ network สวัสดีครับกับ Hippo Audio นะครับ สาขาเมืองไทยเอาท์เล็ทจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่อง C ครับ Capacitor หรือ C Network คนถามมาเยอะมากนะครับว่าแหลมจรวดแบบนี้เราจะใช้ C ค่าเท่าไหร่ดี โดยที่เราไม่ต้องใช้เป็น Network เริ่มจาก หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับ สองจุดสอง ไมโครฟาราด สามจุดสาม ไมโครฟาราด แล้วก็ สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด C Pro Cap ทั้งหมดเป็น สี่ร้อย โวลต์ ใช้ในงานทำวงจร network ภายในตู้ลำโพงได้เลย ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะใช้กับเสียงแหลมเนี่ยเราจะใช้ค่าเท่าไหร่ดี จริงๆเราควรจะต้องดูเสียงกลางก่อนนะครับ ตัวอย่างวันนี้ ผมเอาเสียงกลางยี่ห้อ P Audio นะครับ สิบสอง บี เอ็ม เราจะดูว่าไอ้เสียงกลางตัวนี้มันตอบสนองความถี่ย่านสูงนั้นได้กี่กิโลเฮิรตซ์นะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องมีตู้ด้วยเพื่อทำการวัดได้อย่างชัดเจน คือตรงนี้ผมจะใช้ Smart Light วัดนะครับ ในส่วนคนที่ไม่มีหรือไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่ใช้โปรแกรม Smart Light ได้หรือเราก็อาจจะใช้จากสเปคที่โรงงานให้มา เดี๋ยวเรามาลองวัดดูก่อนว่าความถี่ที่ไอ้ดอก สิบสอง บี เอ็ม เนี่ยมันขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ ผมใช้โปรแกรม Smart Light นะ ความถี่นะครับ เสียงกลางตอบสนองได้ ดูเหมือนจะขึ้นได้สูงมากเลยนะครับ อันนี้ลบหก ดี บี ที่ สี่ เค ถือว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับดอกขนาด สิบสอง นิ้วแบบนี้ นะครับ แล้วก็ low off ลงไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ หก เค ถึง เจ็ด เค ครับ ประมาณนั้น ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างสูงมากทีเดียว เรามาลองวัดเสียงแหลมดู พอเราเลือกใช้ C ค่าต่างๆ ใส่เข้าไปเนี่ย เขาจะตอบสนองความถี่แบบไหนนะครับ ผมเริ่มจาก สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด อันนี้คือเส้นการตอบสนองของเขานะครับ เดี๋ยวผมปิดไอเสียงกลางไปก่อน ค่านี้คือ สี่จุดเจ็ด สามจุดสาม ครับทีนี้ โอเคครับ สิ่งที่สังเกตได้ตอนแรกก็คือนี่เลย การตอบสนองความถี่จะสูงขึ้นนะครับ ลงได้ต่ำน้อยลงนะครับ จากเดิมเนี่ยเราจะเห็นเส้นที่ขนานกันอยู่ ตอนที่เป็น สี่จุดเจ็ด เนี่ยจะลงได้ต่ำกว่า พอเป็น สามจุดสาม ก็จะสูงขึ้นอีกหน่อยนะครับ ทีนี้มันเป็น สองจุดสอง ไมโคร การตอบสนองก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ สูงขึ้นไปจากเก่าไปอีกนะครับ ทีนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ตัวเล็กสุดนะครับ ชัตเตอร์ไว้ก่อนนะครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด สามจุดสาม สองจุดสอง หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็ตอบสนองความถี่สูงขึ้นไปอีก ตรงเส้น สี่ เค เนี่ยดูเหมือนจะไม่บูตขึ้นไปเยอะเหมือน สี่จุดเจ็ด นะครับ ทีนี้เราก็มาลองดูว่า เมื่อเรารวมกับเสียงกลางแล้วเนี่ย เสียงที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง เหมือนเดิมครับ เริ่มจาก สี่จุดเจ็ด ก่อน ผมปิดเสียงแหลมไปก่อน โอเคครับ สี่จุดเจ็ด ถือว่ารวมกันได้ดีนะครับ คือเฟสตรงกันระหว่างกลางกับแหลมนะครับ ทำให้ไม่มีความถี่ไม่หายหรือไม่ตกนะครับ ตรงความถี่รอยต่อ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตู้ใบนี้ อันนี้คือ สามจุดสาม จะสังเกตว่าตรงแถวๆ สามจุดห้าจุดหก เค เนี่ย drop ลงมา ซึ่งในที่นี้เป็นผลดีนะ เพราะว่าความถี่แถวเนี้ยสูงขึ้น สูงกว่าความถี่ข้างๆเขา คือมันโด่งขึ้นมานะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็น สองจุดสอง โอเค ความถี่ตรง สามจุดหก ก็ตกลงมาอีก ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ สองจุดสอง ไปแล้ว ทีนี้มาเป็น หนึ่งจุดห้า ตัวเล็กสุด โอเค ความถี่ สามจุดห้า สามจุดหก นี้ก็ลงมาอีกนะครับ แต่ว่าไปทำให้ความถี่แถวๆ หก เค ตกลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับ ก็ถือว่าดี โดยสรุปนะครับ สำหรับดอก สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี กับแหลมจรวด ค่าที่เหมาะสมน่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะว่า สิบสอง บี เอ็ม เนี่ยตอบสนองความถี่ย่านสูงได้ค่อนข้างจะดี เราก็ตัดสูงหน่อย โดยที่เราใช้ค่า C ที่ค่อนข้างจะน้อย เพื่อจะให้ความถี่ที่ออกจากเสียงแหลมเนี่ยสูงสูงไว้ แล้วเวลารวมกับเสียงกลางก็จะทำให้เป็นรอยต่อที่พอดีพอดีกับดอกเสียงกลาง ซึ่งก็ถือว่าโอเคมาก ถ้าเกิดลองทำดูควรจะใช้ C ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะครับ เป็น C ที่ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับงานทำ network หรือทำงานลำโพงโดยเฉพาะนะครับ ให้ได้ผลตอบสนองที่ ค่อนข้างจะแม่นยำ และก็แน่นอนครับ เสียงก็จะดีด้วยนะครับ ส่วนราคาเนี่ย อย่าง ProCap เองก็ราคาหลักสิบครับ ไม่ถือว่าแพง แต่ก็ถูกออกแบบมาในงานของการทำลำโพงโดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ